ผมทำวันนี้ คือการขับเคลื่อนโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว และเมื่อเสร็จก็จะเหมือนต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่เสร็จ มันจะส่งพลังสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นยุคทองของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย วันนี้ผมเหยียบมิดคันเร่ง และเราต้องทำให้ได้ ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกมาตั้งโรงงานในประเทศไทยให้ได้ ถ้าได้ เรายังจะได้บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆของโลกตามมาอีกด้วย บริษัทซอฟต์แวร์และบริษัทในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอีกเป็นสิบสิบอุตสาหกรรมก็ตามมา ตอนนี้พวกเราวิ่งมาได้ไกลมาก บริษัททางบริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของโลก และหนึ่งในผู้ผลิต ไอโฟน ที่ใหญ่ที่สุดของโลก เพิ่งจะยืนยันกับผมว่าจะตั้งศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งที่สองในโลกของเขา ไม่ใช่แค่นั้น บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก ก็ยืนยันกับเราแล้วว่าเขาเอาด้วย นั่นคือโตโยต้า และยังมีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รถกระบะ และรถ เอส ยู วี ที่ใหญ่ที่สุดของจีน ก็ยืนยันกับเราแล้วเหมือนกัน ผมตั้งเป้าที่จะล็อกให้ได้ จบภายในไม่เกิน สิบสอง เดือนข้างหน้า ถ้าเราทำได้ประเทศไทย ก็มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้เลย เรามองการไกลไปข้างหน้า ขับเคลื่อนอย่างมีกลยุทธ์ที่เท่าทัน โครงสร้างพื้นฐาน อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการธนาคาร เรากำลังเปิด สาม เส้นทาง ที่เชื่อมโยงถึงกันและวิ่งไปสู่โอกาสความมั่งคั่งสำหรับคนไทยทุกคน ผมขอให้ทั่วประเทศเร่งเครื่องและวิ่งไปข้างหน้าด้วยกันแบบสุดแรง เราเคยทำมาแล้วครับ ตอนที่เราสู้กับโควิด เราได้โชว์ได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นแล้วว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศ ที่จัดการโควิดได้ดีที่สุดในโลก ดีกว่าประเทศร่ำรวยแทบ